สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์ที่ 18 ถึง 22 มีนาคมครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับระบบของเราเนี่ยนะครับนะยังคงอยู่ฝั่ง long นะเพราะว่าอะไรครับ ต้นทุนฝั่ง long ของเรา 2 อันนะครับนะ150 กว่าเหรียญ180 กว่าเหรียญนะครับยังไม่เข้าเงื่อนไขของการล็อก profit นะครับแน่นอนครับกำไรมันจะลดลงนะครับไม่เท่าตัวเลขดังกล่าวก็ไปบวกลบเอาแต่ว่ายังไม่ถึงเงื่อนไขล็อก profit ก็ยังคง hold long ต่อไป ถ้าในสัปดาห์หน้านะครับปรากฏว่าราคาหลุดแนว 2155 นะครับนะไม่ว่าจะด้วยนับอะไรมาก็ตามนะครับหลุดมาปุ๊บต้องล็อก profit ต้องหนีฝั่ง long ก่อนนะคราวนี้จะ short ได้ไหมจะตาม short ได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับถ้ามันหลุดลงมานะครับแล้วมันเป็นนับ wave 3 สีแดงนะครับถ้ามันนับ wave 3 สีแดงนะสามารถที่จะ follow ฝั่ง short ได้แล้วก็ใช้แนวเลข 2 เป็นแนว exit ทันทีเมื่อเห็นลงมาหลุดปุ๊บเห็นเลข 3 แดงเกิดขึ้นมาไหร่นะครับนะ short ได้นะครับตามเลข 3 แดงนะครับแล้วก็เลิกที่ 2186 wave 2 นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ลงมานะครับแต่ด้านขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันนับเลข 4 สีเขียวอยู่ใช่ไหมมันนับขึ้นไปนะครับนับเลข5นะครับถ้าเห็นเลข5นะครับอันนี้คุณต้องรอให้จุดเป็นสีเขียวก่อนตาม wave 5จำไว้นะ ถ้าเห็นเลข 5 แล้วจุดไม่เขียวไม่ต้องไปสนใจมันนะครับไม่ต้องไปเข้าเงื่อนไข long ไม่ต้องโทษทีครับไม่ต้องไปเข้าเงื่อนไข short อะไรทั้งสิ้นนะถ้าเห็น 5 ต้องเห็นจุดเขียวด้วยนะครับอันนี้เป็นจุด setup หรือจุดที่เราต้องรอครับรออะไรรอ short รอบหน้าไงนะครับพอเห็น 5 เสร็จปุ๊บนั่นแหละนะครับก็พอจุดเขียวมาพร้อมกับ 5 เขียวนะครับแล้วรอบหน้าไอ้จุดเขียวเปลี่ยนเป็นจุดแดงรอบหนึ่งตรงนั้นแหละครับถึงจะเข้าเงื่อนไข 5 เขียว 0 แดงจุดแดงแล้วค่อย short นะครับจำไว้นะจะต้องมา 5 เขียวต้องมาพร้อมกับจุดเขียวก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยนจุดเขียวเป็นจุดแดงอีกรอบหนึ่งนั่นแหละถึงจะเป็น 5 เขียว 0 แดงจุดแดงแล้วก็ short ได้คราวนี้ถ้าเราเข้าเงื่อนไขฝั่ง short แล้วเนี่ยนะครับนะ exit อยู่ตรงไหนนะครับนะอ่ะก็ฟังนะครับจุด exit ควรเล่น short นะครับอันดับแรกก่อนถ้าสมมติครบเงื่อนไข short ไปแล้วฟังนะครบเงื่อนไข short ไปแล้วถ้าตำแหน่งที่ short นั้นอยู่ต่ำกว่านะครับเลข0ตรงนี้นะครับนะสมมติ short ตรงไหนไม่รู้แต่ต่ำกว่าเลข0เนี่ยนะครับ exit ที่เลข0นะครับฟังไว้นะถ้า short แล้วนะครับ exit ที่ wave 0แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตำแหน่งที่ครบเงื่อนไข short เนี่ยปรากฏว่าด้านสูงกว่าเลข0คุณก็เอาตำแหน่งสูงสุดตรงนั้นแหละเป็นตำแหน่งที่ใช้ในการ exit ฝั่ง short ไม่งงใช่ไหมงั้นเวลา short เสร็จแล้วปุ๊บดูก่อน ครบเงื่อนไข short ตรงไหนดูว่าราคานั้นต่ำกว่าเลข0ไหมถ้าต่ำกว่าเลข0เอาเลข0ถ้าสูงกว่าเลข0เอาตำแหน่งที่สูงสุดนะตรงนั้นนะครับเป็นแนว exit ของคนเล่นฝั่ง short อันนี้ก็เป็นแผนของตัว ทองคำใน week หน้านะครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับตัวทองคำนะครับ week ที่แล้วครับทองคำแผนของเราต้องถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็มีความยากนะครับมีแตกเคสมีแตก scenario ไว้หลากหลายพอสมควรนะใครได้ฟัง ในตอนต้นก็จะพอรู้ว่ามันแตกเคสได้หลากหลายรูปแบบนะครับนะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำถึงเป็น week ที่เล่นยากนะครับแล้วเป็น week ที่ หลอกนะครับหลายคนนะครับว่าจะลงหรือจะขึ้นกันแน่นะทำท่าจะลงอ้าวขึ้นทำขึ้นลงอีกแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่คราวนี้ถ้าคุณแกะนะครับเนื้อหาการพูดของผมให้ดีๆก็จะพอรู้ว่าโอเคละ เราเนี่ยต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ฝั่ง long กันมาก่อนหน้าแล้วนะครับนะแล้วก็เป็นการ long ที่ต้นทุนค่อนข้างดีด้วยนะครับกำไร180กว่าเหรียญแล้วก็150กว่าเหรียญก่อนหน้าเนาะแล้วก็ เราต้องมีจุดตำแหน่งที่เรียกว่า lock profit แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเรา run กำไรมามากๆแล้วเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะนับเลขอะไรก็ตามนะครับนะถ้าหลุดเส้นเหลืองนะเราต้องล็อกออกมาก่อนอันนี้คือแผนของเรานะสุดท้ายก็เปิดมานะครับนะก็ วันแรกเปิดมาปุ๊บก็ gap down ลงมานะครับแล้วก็หลุดเส้นเหลืองเลยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่เราต้องเลิกก่อน exit มาก่อนนะคราวนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะครับนะไปดูจริงๆว่ากำไรเราเหลือเท่าไหร่นะครับนะก็ถ้าจำกันได้ก็คือ เราเข้ามา2ต้นทุนนะโอ้โหเราไกลมากเลยด้วยนะครับนะเพราะว่าเรา run มาเนี่ยตั้งแต่ตอนศูนย์เขียวจุดเขียวนะครับแล้วก็นี่คือต้นทุนแรกนะแล้วก็5แดงศูนย์เขียวจุดเขียวใช่ไหมเล่นฝั่ง long เนาะ จากต้นทุนแรกเนี่ยนะครับนะจากที่เคยได้กำไรนะครับนะผมขออนุญาตประมาณแล้วกันนะครับนะเพราะมันจุดมันเล็กเหลือเกินนะครับนะจากที่เคยกำไรนะครับประมาณสัก180กว่าเหรียญตรงนี้นะครับนะพอลงมาตำแหน่ง lock profit ก็เหลือมาสัก135เหรียญโดยประมาณต้นทุนแรกนะจาก180นะลงมาเหลือแค่135เหรียญอ่ะก็โอเคยังได้ตังค์อยู่ต้นทุน2ก็คือ5แดง0เขียวจุดเขียวนะครับนะถ้าจำกันได้ก็คือเราได้ long ตรงบริเวณที่มัน gap down ลงมาเนี่ยนะครับนะแล้วก็จาก150กว่าเหรียญนะครับก็ลงมาเหลือเพียงแค่นะครับ108เหรียญนะครับโดยประมาณเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ คือ2ต้นทุนนะครับนะแต่คราวนี้เรามาโดนหลอก <laughs> มาโดนหลอกตรงไหนล่ะอาจารย์ไปดูกันหน่อยสิ โดนหลอกตรงที่ว่านี่ครับนะหลังจากที่ล็อกกำไรมาแล้วนะครับจำได้ไหม นะครับอาจารย์บอกทุกคนว่าอะไรครับถ้าเกิดมันสะบัดลงมานะครับนะแล้วมันนับ wave 3นะครับสีแดงก็สามารถเล่นฝั่ง short ได้นะครับจริงๆตรงนี้มันนับ wave 3สีแดงนะแต่ที่มันหายไปเพราะว่า cycle ของการนับลงมันโดนทำลายนะครับนะมันก็จะหายลูกบอลหายไปหมดนะครับมองไม่เห็นว่ามันเคยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใครอยู่หน้างานทุกคนจะต้องรู้แหละว่าตรงนี้มีการนับ wave 3นะครับเกิดขึ้นเนาะ cycle ไหนก็ตามที่นับ wave 3โดยธรรมชาติมันมักจะไม่โดนหลอกง่ายๆถึงบอกว่าโอเคละ สุดท้ายมันโอกาสชนะใน wave 3มันก็จะมีนะแต่ก็เราก็อย่าประมาทนะครับเมื่อ short แล้วก็ใช้แนว exit อยู่ที่ 2186 หรือเป็น wave 2คราวที่แล้วนะครับก็ได้ short มาลงมาปุ๊บนับเลข3ก็ short แล้วก็อย่าให้สูงเกิน 2186 ครับปรากฏว่าอะไรครับราคาก็วิ่ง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 ขึ้นมาแล้วท้ายก็ปิดสูงเกิน 2186 นะ อันนี้ถือว่าโชคดีนิดหนึ่งนะตรงที่ว่าไอตอนที่เรา exit เนี่ยครับนะ ไอตรงที่ราคาปิดสูงเกิน 2186 เนี่ยมันด้านนะครับนะมันด้านอะไรครับ มันนั้นปิดสูงเกินนิดหนึ่งคือถ้า <laughs> มันไม่คือถ้ามันโดนคือถ้ามันไม่ปิดสูงเกิน 2186 อ่ะแล้วมันกระชาก gap up ขึ้นไปนะจะเสียหายมากกว่านั้นนะครับนะก็ ถือว่า Short ตรงนี้แล้วก็มา exit ตรงนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะโดนไปเท่าไหร่ล่ะ ไปตรงนี้นะประมาณสัก36เหรียญก็ใช้ย่อยอยู่เหมือนกันนะอันนี้โดนนะ36เหรียญนะก็ไป หักลบกบหนี้กับไอ้กำไรเมื่อสักครู่นี้มาแล้วกัน <laughs> ก็น่าจะเหลืออยู่ เท่าไหร่ก็ไปลองดูนะครับคราวนี้เนี่ย เมื่อ exit ฝั่ง short หรือฝั่ง stop loss ไปแล้วนะครับก็จำได้ไหมอาจารย์บอกเพิ่มอีกเพราะว่า scenario มันเยอะคราวที่แล้วนะ scenario ถัดไปคืออะไรครับเมื่อมันด้านขึ้นมานะครับนะ คือมันลงหลอกใช่ไหมถ้ามันลงหลอกก็ต้องขึ้นนะครับขึ้นจริงใช่ไหมแต่ขึ้นจริงนี่มันขึ้นหลอกอีก <laughs> หลอกไงครับทุกคนครับเพราะว่ามันก็ขึ้นมาเป็นปลายสุดท้ายไงนะครับนะ wave 5นะครับนะใครที่ไปทะเลอร์ทะล่านะครับนะไป follow ฝั่ง long นะครับนะอาจจะโดนอีกนะครับเพราะว่าจำได้ไหม exit ก็คือ exit ไม่ต้องไปเข้า long แล้วนะครับนะ คุณไม่ต้องดักคุณต้องดักเล่น short อย่างเดียวเพราะมันเป็น wave 5ไงใครได้ฟังในรายการคุณอีกอาจารย์ก็เตือนเอาไว้ว่าเฮ้ยมันขึ้นมารอบนี้เป็น wave 5นะรอดัก short จะปลอดภัยกว่า short เรื่องขายอะไรครับทุกคนครับ5เขียว0แดงจุดแดงนั่นเองนะสุดท้ายก็มาเป็นที่เรียบร้อย5เขียว0แดงจุดแดงนะครับได้ short และสังเกตไหมครับว่า ราคานี้เนี่ย stop loss เนี่ยมันสูงกว่าศูนย์เดิมคราวที่แล้วนะครับนะอาจารย์ให้เคสทั้งหมดแล้วถึงบอกว่าเคสคราวที่แล้วเนี่ยซับซ้อนมากนะครับนะงั้นเมื่อมันสูงกว่าศูนย์เดิมคราวนู้นนะครับนะไอเนี่ยก็ต้อง exit ตรงนี้แทนนะครับเมื่อเข้าขาย short 5เขียว0แดงจุดแดง short ได้ short ตรงไหนครับ short ตรงนี้นะครับทุกคนนะ short ตำแหน่งบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ exit ที่บริเวณ high ด้านบนนี้เลยนะตอนนี้ก็ กอบโกยกำไรมาเล็กน้อยครับทุกคนครับมาเท่าไหร่เอ่ยนะครับก็เหวี่ยงประมาณสัก 14-15 เหรียญนะครับนะถ้าอิงราคาปิดก็เหลือมาสัก 9 เหรียญ โดยประมาณนะครับอันนี้ก็คือ ระบบทองคำเห็นไหมตรงไหมผมเคยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวมันนับฝั่ง cycle ฝั่งขึ้นนะครับนะ0 1 2 3 4 5แล้วก็0 1 3 4 5ฝั่งขึ้นอ่ะมันได้แค่2 cycle เท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะครบเงื่อนไขฝั่ง short นะแต่เสียดายนะครับนะที่ไอตอนลงรอบเนี่ยนะครับโดนหลอกไปทีหนึ่งนะตรงที่ว่ามันดัน นับ wave 3ไง คือจริงๆแล้วเนี่ยการไหลลงมาไม่ควรจะนับ wave 3เพราะ wave 3มันเป็น wave ที่ มีโมเมนตัมแข็งแรงอ่ะมันมักจะไม่โดนหลอกง่ายๆแต่รอบนี้ ไอ้ฝั่ง short เนี่ยโดนหลอกนะครับนะ แล้วก็มาหลอกคนอื่นไอ้ฝั่งขึ้นอีกนะครับนะ <laughs> ถ้าใครโดนหลอก2ตลบเลยนะ ดีที่โดนแค่รอบเดียวนะครับนะรอบ2เนี่ยไม่โดนหลอกเพราะว่าเราไม่ตาม long อยู่แล้วเราเล่นดัก short ตามในเนื้อหาที่บอกไว้เลยว่าเฮ้ยดัก short จะปลอดภัยกว่านะครับประมาณนี้งั้นสัปดาห์หน้าครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับนะฝั่งขึ้นเนี่ยน่าจบไปแล้วใช่ไหมเพราะมันเข้าข่ายฝั่ง short นะเรา exit ตรงไหนนะครับใครจะ follow short ทำยังไงนะครับ จะต้องรออะไรก่อนไหมนะครับนะแล้วก็หรือเล่นได้เลยนะครับนะความเสี่ยงคนเล่นฝั่ง short ตรงไหนอะไรยังไงนะครับนะก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตมาขอใช้งาน indicator ตัวนี้แล้วก็ฟังแผน weekly ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ